เรื่องราวที่ฟังกันมา วันนี้เราต้องกลับไปตรวจสอบว่าเรื่องที่เคยได้ยินมา มันจริงหรือไม่จริงก่อนนะ พระสร้างเกินจำนวน ผมถามจริงๆก่อนที่เราจะเชื่อว่าสร้างเกินจำนวน เราไปตรวจสอบคนพูดก่อนดีกว่าไหม ว่าคนพูด เขาน่าเชื่อถือแค่ไหน คุณเชื่อไหมเหมือนกับบางคนถามว่าพระที่อยู่บนหลังคาโบสถ์ในวัดดีจริงไหมผมบอกเลยดีกว่าอยู่ในสนามพระแน่นอน พ่อค้าสอนให้เรากลัวความจริง กลัวข้อมูลจริง เพื่อจะให้ต้องพึ่งเขา เพื่อจะให้เขาเป็นเทวดาไม่อยากให้เราฉลาดเดี๋ยวจะหลอกเราไม่ได้ นะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่า อย่าง พระเกจิเอาง่ายๆปู่จันทร์วัดบ้านยาง หลวงปู่จันทร์วัดบ้านยาง ท่านสร้างพระตลอดระยะเวลา นะครับ40 ปี เพื่อนๆคิดดูดิ40 ปีที่หลวงปู่จันทร์สร้างพระองค์ที่สร้างปี2455จะเก่าเหมือนกับองค์ที่สร้างปี2485ไหม แน่นอน บางคนถามว่า พระหลวงปู่สุขสร้างปีอะไร ถ้าไม่ได้มีวาระนะ ไม่ได้แบบวาระสร้างฉลองโบสถ์ไม่ได้แบบวาระสร้างแจกงานทำบุญครบรอบ ถ้าไม่มีวาระชัดเจน ใครไปตอบปีได้ไอ้นั่นเขาเรียกว่ามโน ไอ้นั่นคิดเองเออเอง อย่างใครถามสมเด็จหลวงพ่อพินสร้างปีอะไรเนี่ย ใครตอบสร้าง05สร้าง10สร้าง19ไอ้นั่นโม้หมด ต้องบอกว่า เริ่มสร้างตั้งแต่ปีนี้ ก็จนถึงท่านมรณภาพอ่ะ เนี่ยคือคำตอบที่ถูกและทำให้คนฟังเข้าใจง่าย มันอยู่ที่พวกเราอ่ะคือตอนเนี้ยกลุ่มปัญญาชนอ่ะมันน้อยลงแล้ว เพราะตลอดระยะเวลากว่า10 ปีเราถูกทำลาย ความคิดทำลายความฉลาดไปโดยกลุ่มพ่อค้า จริงๆตอนนี้ในกลุ่มปัญญาชนนะครับ เขายังเล่นพระได้ และก็เล่นพระได้อย่างดีและมีความสุข หลวงปู่สุขวัดห้วยเสือ ประวัติเขาชัดเจนนะครับ แบงค์ลอง search เฟซพี่ดีว่าปู่สุขวัดห้วยเสือพี่น่าจะลงในเฟซไว้นะ
ต้องนานแล้วไหมพี่
น่าจะนาน ครับหลวงปู่สุขกรุเจดีย์5ยอดวัดห้วยเสือ มียันซื้อคนสร้างอ่ะ มันจะผิดยังไงล่ะครับ มันจะไม่ใช่ยังไงล่ะครับ พระแตกมาจากเจดีย์ใช่ไหม ที่มาแตกมาจากเจดีย์ในวัดห้วยเสือเป็นพระแท้หรือเป็นพระเก๊ครับ คนที่เคยขายปูสุกแพงๆเขาก็ไม่ชอบ ที่จะมีพระปูสุก ออกมาสู่วงการ กลัวว่าคนจะหันมาซื้อพระปูสุก แบบนี้กันหมดแล้วไม่ซื้อแพงๆจากเขา กลุ่มพ่อค้าก็ปล่อยเขาคิดแบบนั้นไปแต่สำหรับกลุ่มคนที่อยากได้หลวงปู่สุข คุณรู้ไว้เลยครับคุณสามารถมีหลวงปู่สุขแขวนได้ โดยที่ไม่ต้องเสียหลักแสนหลักล้าน อ่ะหลวงปู่สุขกรุเจดีย์5ยอดวัดห้วยเสือ เพื่อนๆว่าชัดเจนไหม สมเด็จหลังพระปิดตาเนื้อผงก่อนปี200มีเกจิท่านใดสร้างบ้างครับ เอาง่ายๆนะ พระที่สร้างพิมพ์สมเด็จได้อะ ถ้าก่อนปี2500นะ มีอยู่ในพระนครเป็นส่วนมาก นะครับพระรอดลำพูนปี18 search Google เจอประวัติอยู่แล้วครับ นี่ไหม
คู่นะพี่
กรุเจดีย์5ยอดวัดห้วยเสือ พระแตกมาจากเจดีย์อ่ะ เป็นพระแท้อยู่แล้ว
จุดนี้ไหมน้ำเป็น
เอาอย่างนี้ดีกว่า มีหน้าเฟซผมที่ลงไว้เอาง่ายๆว่าในเฟซผมเคยลงไว้นะครับว่า หนังสือพิมพ์เดลินิวลงอ่ะ
อืม
ปี2563หนังสือพิมพ์เดลินิวเอาไปลงแล้วอ่ะ เพื่อนๆว่าชัดเจนไหมล่ะ ยังมีหนังสือ แอดมินลอง search พระ ปู่สุขวัดห้วยเสือใน Google นะอาจจะมีพวกภาพในหนังสือลานโพเก่าๆนะครับพระที่อยู่ในเจดีย์ในวัด เป็นพระแท้แน่นอน เราก็ไปหาที่มาที่ไปทำไมพระจึงมาอยู่ตรงนี้ เป็นพระของเกจิท่านใดสร้าง เขามีหนังสือบันทึกครับ เพียงแต่ว่าข้อมูลในคนที่ให้ข้อมูลครั้งแรกอาจจะผิดเพี้ยนแต่เราก็ไปตามตำราบันทึกที่ชัดเจนมาได้ นะครับผู้ที่สร้าง พระ นะหลวงปู่สุข ที่นำไปบรรจุไว้ในเจดีย์5ยอดกรุวัดห้วยเสือ คือ เจ้าพระยาปริยธรรมธาดาแพตาลลักษณ์
หนังสือ
นี่ก็ เพื่อนๆสามารถดูได้อันนี้ปีไหนนะ
เก่า 4,000นี่คืออะไร
ตั้งแต่ในอดีตอะ
องค์ละ3-4 พัน 5,000 กว่าก็มี
ตั้งแต่ในอดีตอะเพื่อนๆดูนะ
ยังจี๊ด
เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย พญาแพเนี่ยเจดีย์5ยอดพญาแพวัดห้วยเสือ
อืม
ข้อมูลเขาตรงนะแต่ใน
อืม
Google บางอันไปลงว่า พญานิติธรรมธาดาผิดนะ
คนละคน
ที่ถูกต้องคือเจ้าพญาปริยธรรมธาดาแพตรลักษณ์
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหม ในสมัยก่อนเขาลงข้อมูลแล้วก็ชัดเจนนะ
ใช่
นี่บูชาองค์ละ 5,000 แล้วนะสมัยก่อนมาล่วงนั่งอ่ะ
ใช่พี่โอ้โหปุสุกอะ <laughs> ธรรมดาที่ไหน
ในอดีตนี่บูชาองค์ละ 5,000 แล้วนะ
อืม โอ้โห
เห็นไหมก็จะมีพิมพ์ เนี่ย พระเจ้าห้าพระองค์ก็น่าจะเจดีย์5ยอดอ่ะ
ใช่ครับ
เห็นไหมนี่มีพิมพ์สังกระจาย
อืม
นะมีพิมพ์ นะยอดขุนพล
อืม
มีพิมพ์พระยืน ไม่ชัดเจนยังไง
อันนี้ชัดเจนมาก
ผมอยากจะบอกแบบนี้นะครับว่าข้อมูลเนี่ยมันเป็นข้อมูลจริงทั้งหมด แต่ไอ้พวกพ่อค้าต่างหาก ที่มาหลอกเขาเรียกอะไรที่มาหลอกให้เราว่าอย่าไปเชื่อความจริง ให้เชื่อความเท็จจากเขา ผมใช้คำนี้ได้ไหม คือทุกวันนี้ผมบอกเลยนะว่า ตัวผมเองเนี่ยใช้คำว่าพยายามอย่างเหน็ดเหนื่อยอย่างมากเพื่อให้ผมมีสิทธิ ในการเปิดเผยข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นการที่ผมลาออกจากสมาคมไม่ว่าจะเป็นการที่ผมมีปัญหา อะไรก็แล้วแต่ผมต้องการสร้างสิทธิ ในการเปิดเผยข้อมูลจริงเหล่านี้ ผมถามว่าข้อมูลนี้ผมไม่ได้ทำขึ้นมาเอง และในสมัยก่อนเนี่ย ถูกป่ะเขาเอ่ยชื่อได้ ขนาดว่าพระเนี่ยแตกกูมาจากไหนอะ ถูกไหมครับ คุณต้องมีตังค์เท่าไหร่จึงได้ซื้อปูสุกใช้อ่ะ
ใช่
ต่ำๆก็หลักหมื่นขึ้นอ่ะ เป็นหลักหมื่นขึ้นเรายังไม่รู้เลยว่าปูสุกสร้างกันจริงหรือเปล่า
อืม
แต่แบบเนี้ยปูสุกสร้างจริงโดยอะไร โดยเขามีบันทึกไง
อืม
อ่ะแอดมิน search เจ้าพระยาปริยธรรมธาดาแพตาลักษณ์ หมูสกลศิโรจน์บางแพขอบคุณครับ
เจ้า
ขาดดาว60ดวง คือบุคคลที่เอ่ยอ้างชื่อถ้าเขานั่งเทียนเขียนนะคุณ search หาไม่เจอหรอก
อืม
แต่ถ้าเขามีตัวตนจริงคุณจะหาเจอนี่ไง อำมาตย์เอก เสวกเอกพระยาปริยธาแพรลักษณ์นามเดิมแพรต้นตระกูลตาละลักษณ์อดีตเจ้ากรมราชบัณฑิตขวา
อืม
ผมถามแค่ข้อมูลแบบนี้ คนขายพระมันรู้เหรอแต่ถ้าคนขายพระที่หาข้อมูลของลูกก็จะรู้ เห็นป่ะเสียชีวิต69สร้างเจดีย์ไว้ปี64 เขามีตัวตน เห็นป่ะเกิดเป็นคนจังหวัดอะไรเพชรบุรี
อืมโอ้โห
ทำไมเจ้าพระยาปริยธรรมดาแพรตรลักษณ์ต้องไปสร้างพระไว้ที่เพชรกับเขาเป็นคนที่ไหนอะเนี่ย เพชรบุรี
บุรี
บางคนไม่รู้ว่าโอ้ยอยู่กรุงเทพเป็นคนในกรุงเทพจะไปสร้างอะไรไว้ที่เพชรบุรี
บางกอกบางกอก
ท่านเป็นคนเพชร บิดามารดาเอ่ยชื่อได้หมด
อืม
เล่าเรียนอยู่ในสำนักสมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จสังฆราชสา
โอ้โห
วัดราชประดิษฐ์
ครับ
ประวัติชัดเจนไหมก็คือเนี่ย บุคคลตัวตนที่เขาอ้างอิงก็มีอันนี้เขาเรียกความจริงไม่ใช่นิทาน
ใช่พี่
นี่ไม่ใช่นิทานอย่างเงี้ยเขาเรียกประวัติศาสตร์ แต่มันก็มีไอ้บางคนที่บอกไอ้เรื่องแบบนี้เป็นนิทานคนเรามันถูกหล่อหลอม เอาเขาดูดสมองไปหมดจนไม่รู้ว่าอะไรคือนิทานอะไรคือประวัติศาสตร์
อืม
อ่ะโอเคนะ แล้วก็พระชุดนี้ถูกสร้างในตอนไหนรู้ไหม ถูกสร้างในตอนที่ท่านเนี่ยสร้างเจดีย์5ยอด วัดห้วยเสือเพื่อสร้างกุศลให้กับวงตระกูลแต่มันก็ยังมีคนเถียงอยู่อะ
ใช่
แล้วจะให้ผมไปนั่งเถียงกับไอ้คนพวกนี้ผมก็คงจะไม่ไหวอะนะ
ตู้
ผมเก็บกลับบ้านแล้ว
เอาพี่
ถ้าผมจำไม่ผิดผมน่าจะเก็บกลับบ้านแล้ว มีหลงเหลือไหมลองหาให้ที่ถ้าจำไม่ผมเก็บกลับบ้านแล้ว
นี่ครับ
ไหน
เอาดู
นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้
อ่า
แล้วหน้าแขวน
โอ้โหแล้วดินโอ้โหเนาะพี่เนาะ
ผมบอกเลยเนี่ยหน้าแขวน พระหลวงปู่สุขอ่ะ พระหลวงปู่สุขที่เรามั่นใจได้ชัดเจนว่าเป็นปู่สุขอ่ะนะฮะจะบอกไม่น่าแขวนได้ยังไง เหลือองค์เดียวอ่ะพี่ใครที่ให้ผมพูดอ่ะเรื่องเนี้ย ช่วยคุยกับผมต่อด้วย พี่ขวัญข้าวใช่ไหม เหลืออยู่2 องค์
เดินหาไม่เจอนะเขาประตู พี่ อยู่บ้านหมดเลยดิ
ผมเอากลับหมดเลย
อืม
นะครับ เนี่ย ประวัติเขาก็ชัดเจน ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้แขวนพระหลวงปู่สุขเพื่อนๆต้องเสียตังค์เท่าไหร่อ่ะ แล้วเวลามีพระหลวงปู่สุขแบบนี้ให้บางคนคิดอะไรไหม เก็บแล้วจะขึ้นไหม อ๋อพระหลวงปู่สุขซื้อไว้เพื่อขาย แต่ถ้าถามอ่ะทุกวันนี้ขึ้นมาเยอะไหมล่ะ แล้วพระชุดนี้เดินตามสนามพระไม่เจอ
ไม่เจอพี่
เพราะอะไรเพราะคนที่เขารู้เขาเก็บไว้หมด ถ้าถามผมนะ
อืม
พิมพ์ที่ผมชอบมากสุดคือพิมพ์รัศมี
ใช่
เพราะอะไร เคยมีคนไปถามปู่สุข
อืม
เกี่ยวกับพระเครื่องของท่าน
ครับ
หลวงปู่สุขตอบว่าพระข้าเนี่ยไม่ได้ทำส่งเดชแต่ละพิมพ์มีความหมาย
อืม
ถ้าพิมพ์รัศมีเนี่ยก็คือชีวิตจะไม่เจอกับความมืดมนถ้าเกิดข้างเรียบเนี่ยชีวิตเนี่ยก็จะราบรื่น
อ๋อ
ส่วนข้างอุเนี่ยเป็นการคงกระพันชาตรี
อืม
ถ้าแจกให้ทหารให้ตำรวจไปคุ้มครองตัวเนี่ย ก็ต้องให้มหาอุดเขาไป
อืม
ผมจึงชอบพระหลวงปู่สุขอ่ะ
อืม
พิมพ์รัศมีมาก
อืม
แค่นั้นเอง ฉะนั้นวันนี้ ถ้าใครอยากจะได้พระปู่สุขผมให้พิมพ์รัศมีไปแล้วกัน
อืมโห
มีให้ซักเอาซักเมื่อกี้กดมากี่คนนะ
ประมาณตอนนี้ขึ้นมา30แล้วพี่
30อ่ะใครที่กดโอเคมานะครับก็ให้เขาไป
อ่า
นี่ คือถ้าคุณจะได้แขวนพระหลวงปู่ศุขเนื้ออะไรก็แล้วแต่คุณต้องสตาร์ทที่หลากหลายหลายหมื่นเป็นแสนก็มี
ใช่
แต่พระหลวงปู่ศุขที่ประวัติชัดเจนชัดเจนกว่าพระหลวงปู่ศุขวัดปากคลองอีกเอา
อืม
พระอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านทำให้นะบรรจุไว้ในต่างๆอย่างคลองขอมหรือว่าอย่างนะดอนตาลหรือว่าอย่างห้วยเสือเนี่ยเขามีบันทึก ทั้งคนสร้างทั้งการเสกทั้งการบรรจุ ผมเคยให้ดูเปิดให้ดูหนังสือฉลองเจดีย์5ยอดกู่วัดห้วยเสือด้วย อ่ะนะครับมีบันทึกแบบนี้คือคุณได้แขวนปู่ศุขแบบสบายใจชัดเจนหลวงปู่ศุขพิมพ์รัศมี ในสมัยก่อนที่ออกมาถูกไหมแต่พิมพ์เนี้ยผมหวง ถ้าอย่างเงี้ยถ้าพิมพ์เนี้ยนะ
อืม
พิมพ์เนี้ยเอาแบบด้วยความรักกันเลย
อ่า
ปู่ศุขพิมพ์นี้ แล้วคุณสังเกตพิมพ์นี้นะมีซุ้มรัศมีเหมือนอะไรรู้ไหม
ใช่ใช่นั่นแหละพี่
เหมือนพระหลวงปู่ศุข
ทั่วไป
เนื้อผงทั่วไปเลย
อ่า
แม้กระทั่งเมกสิทธิ์ก็มีพิมพ์นี้
อืม มี
ประวัติคือเจ้าพระยาปริยธรรมธาดาแพตาละลักษณ์สร้างให้หลวงปู่ศุขเสกมีหนังสือบันทึกหนังสือพิมพ์เดลินิวลงหนังสือลานโพลง ชัดเจนพอไหมครับ บอกประวัติพระเครื่อง ข้อมูลประวัติชัดเจนไม่แขวน ชอบแขวนพระกระแสชอบแขวนพระตามเซียน เอาว่าใครที่ศรัทธาหลวงปู่ศุข ใครที่อยากแขวนวัตถุมงคลหลวงปู่ศุขแท้ๆอย่างนี้ดีเถอะยังไม่มีเก๊ ใครที่อยากแขวนพระปู่ศุข ที่ทันตัวปู่ศุขแท้ๆพระไม่ทันตัวปู่ศุขยังแพงกว่านี้เลย กุวัดด้วยเสือไปหาซื้อแขวนกัน นะคุณได้แขวนพระหลวงปู่ศุขแท้ๆไม่ต้องเสียนะเป็นแสนเป็นล้าน รู้ว่าแขวนปู่ศุขแล้วดีรู้ว่าแขวนปู่ศุขแล้วรวย แต่จะหาตังค์นะเป็นหมื่นเป็นแสนที่ไหนไปเอามาเช่าพระล่ะ แต่เนี่ยยังมีพระหลวงปู่ศุขที่คุณไม่ต้องเสียเป็นหมื่นเป็นแสนให้เอามาแขวน แล้วชีวิตเราจะได้ดี โอ้สมเด็จรัศมีกุคองของปู่ศุขวัดปากของเราปู่ศุขเสกประวัติก็ชัดเจนลงหนังสือพิมพ์ชัดเจนอ่ะเอาง่ายๆนะผมบอกให้เพื่อนๆเก็บแล้วตัวผมเองเก็บปะล่ะ ผมก็เก็บ แล้วผมก็มีความสุขกับการที่ผมได้เก็บพระหลวงปู่ศุขแล้วเก็บพระที่ประวัติชัดเจนแบบนี้อนาคตเนี่ยมันเป็นทรัพย์สมบัติมันเป็นเงินออมได้แน่นอนไง ขอถาดว่างๆสวยๆหนึ่งใบอ่ะใครอยากเห็นพระวันนี้ก็แล้วนะครับ มา ผมบอกเลยนะ คุณดูดิ เนื้อในเนี่ยเวลาโดนเหงื่อเนี่ยนะโอ้โหยังสวยผมบอกให้ ทุกวันนี้ยังใช้กู่ห้วยเสือบางสแกแทนวัดปากคลองสุดยอดครับที่สุรชัยบากบัน แล้วคุณแขวนพระแบบนี้เอาว่าชีวิตคุณดีขึ้นจริง ชัดเจนสะสมไปเราได้เลยครับพี่พรหมนัสใช่ไหมพี่เปรมมนัสการสร้างพระมีทั้งหลวงปู่ท่านกำหนดให้สร้างเต็มใจให้สร้างสิทธิ์ขออนุญาตสร้างข้าบดีจังหวัดหรือผู้ศรัทธาเจตนาขออนุญาตสร้างสุดยอดครับพี่อ่ะอันนี้ก็แคปหน้าจอกันไว้ ว่านี่คือพระหลวงปู่สุข นี่วัดป่าคลองมะขามเท่า แต่เป็นพระกดหน้าเดียวเห็นไหม กดบล็อกหน้าเดียว ผมชอบสวย ผมไม่อยากให้เราเสียตังค์เยอะๆอยากจะได้ให้พระไปใช้พุทธคุณกันต้องบอกแล้ววันนี้ได้พระสมเด็จมาองค์หนึ่ง อย่างชอบ ผมบอกเลยอย่างชอบกับพระสมเด็จองค์นี้ เนี่ย เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า พระบางองค์อ่ะตอนที่เขากดออกมานะ
อืม
เนี่ยพระองค์นี้นะผมบอกเลยนะว่าถ้าพระองค์นี้ ฝนเก็บข้างเมื่อไหร่จะเป็นพระราคาแพงทันที
ใช่
ที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะ อันนี้คือเดิมๆแต่ด้วยความเดิมๆอ่ะพระเนี่ยตอนที่เขาเอาไปเก็บเนี่ยถูกไหมมีการชำรุดจากเวลาผ่านไปหลายๆร้อยปี
ใช่ใช่
นะหลายๆสิบปีเป็นร้อยปี ดูนะ เข้าใจง่ายไหมครับ นี่ แต่บางคนน่ะติดกับคำว่าข้างต้องตัด ผมถามว่าคุณเคยเจอขนาดเมฆกับพัดเนี่ยยังกระเทาะเลย
อืม
พระเนื้อดินยังมีบินเลย
ใช่พี่
อันนี้เป็นพระเนื้อผง แต่ก็ตรวจสอบ โดย หนาข้างบางข้างนี่ตามสูตรของการกดพระบล็อกโบราณอยู่แล้ว
อืม
หนาข้างบางข้าง ก็เลยฝน คุณดูเนื้อในครับที่ฝนออกมา
บางขุนพรหมชัด
ชัดเจน
ๆ
เนี่ยคุณเชื่อไหมพระองค์เนี้ย
อืม
ถ้าฝนรอบอะสวยเลย
อืม
ฝนขอบให้มนรอบเลยเนี่ย
อืม สวยเลยพี่แล้ว
คือพระบางอย่างอะผมบอกแล้วว่าพระแท้ แต่การจะทำให้เข้าใจง่ายมันก็เป็นแท็กติกหนึ่งอีก อันนี้ว่าใครดูเป็นเขาก็จะรู้เขาจะเข้าใจอยู่แล้วเพราะหยิบมาคืออะไรเก่ากว่า95แล้วเนื้อเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเห็นไหม แต่พระองค์นี้นะถามผมนะ อยู่ในที่ที่โดนน้ำ
อืมกรอนตรงนั้น
อยู่ในที่ที่โดนน้ำ
อืม ราคาสมเด็จ ถ้าฝนขายหลักล้านสบายเม็ดดำแดง
อย่างนี้คือ
อืม
พระมีน้ำหนัก นะครับการแกะพิมพ์พระอันนี้ชัดเจนคือช่างแกะพิมพ์ให้สมเด็จ อันนี้ดูง่าย องค์นี้นะ จะเป็นองค์ที่ผมให้ ผมอะโชว์ในไลฟ์ไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะฝน แล้วจะเอาผงเนี่ย
อืม
นะ เก็บไว้ทำพระจะฝนข้างให้มน ให้เข้าใจง่ายซึ่งจริงถ้าคนเข้าใจว่าพระเครื่องเนี่ย นะมีการกร่อนมีการชำรุดได้มันก็ไม่ได้เข้าใจยากอะไรปากน้ำมีกร่อนมีชำรุดไหม
อืมครับ
งานหนักแล้วเจ้าโอหาห้วยเสือมาได้ประมาณกี่องค์ลูก นี่
อันนี้เรียกพิมพ์อะไร
หลานชายผมไปหาห้วยเสือมาบอกนะโอ๊ต จะมีพิมพ์นี้อยู่ อันเนี้ย ตำรวจเพชรบุรีอ่ะ ตัดตลับทองใส่แขวนมาโชว์ผมด้วยนะแล้วผมก็ซื้อมาเมื่อก่อนนะถ้าใครดูในไลฟ์ผมนะ
อืม
มีตำรวจเพชรบุรีอ่ะแขวนพระพิมพ์เนี้ย ใส่ตลับทอง
ครับ
นี่เอ้าไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์จะเรียกว่าซุ้มรัตนไตรก็ได้
อืม
กระซุ้มสามชั้นเนี่ยบางคนจะเรียกหยดแป้งเขาไปเล่นบางคนเอาไปเล่นเป็นปิลัน
อืม
ไปเล่นเป็นหยดแป้งพระพุทธบาทปิลัน
อืม
เมื่อวาน ได้คุยเรื่องพระหลวงพ่อปานกันไป นี่ เห็นไหม หลวงพ่อปานนะองค์ที่ไม่ลงกุอ่ะ คุณดูเนื้อดิ ดูเนื้อพระพ่อปานดู องค์ที่ไม่ได้ลงกุ องค์ที่รับ จากมือท่านตั้งแต่ปี74อ่ะ คลาสสิกไหม นี่ และอันเนี้ยฝนมุมด้วย ผงเต็ม คลาสสิกผมกลับเป็นคนชอบพระหลวงพ่อปาน ที่แจกงานฉลองโบสถ์วัดดงตาลที่แจกไปก่อนอ่ะเห็นไหมพระเหลือก็เก็บไว้ในพระประธาน ก็เหมือนพ่อเงินที่ของมาแจกงานปิดทองวัดหลังคาพระเหลือก็ใส่บนหลังคาโบสถ์ วัดแหลมทองก็เหมือนกัน รู้ป่ะนะปัจจุบันน่ะพระที่ของมาแจกเหลืออยู่รู้ไหม
ที่ไหน
อยู่ในห้องวัตถุมงคลของวัดไง ก็ไม่ได้แตกต่างกัน
อ๋อ ใช่
อยู่ที่ว่าเขาจะเก็บไว้ตรงไหนของวัด หันหลังมาสตาร์ทได้ 30,000 เห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดว่าบอกว่าเนี่ยเป็นพระพ่อปานดูหลังดูผงเท่าไหร่ก็ต้องซื้อ
ใช้ได้เลย
แล้วนี่เป็นพิมพ์ขี่สิงห์แล้วสิงห์ขวัญชัดด้วยโอ้คลาสสิกนะ หลวงพ่อปานวัดบางนมโค นี่สร้างเพื่อเอาไปแจกงานฉลองโบสถ์ วัดดงตาล ผงเต็ม แม่ แล้วรู้เปล่าว่าคือพระที่แตกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่ะ คุณดูนะ อันนี้ก็อันนี้ก็ ไม่ได้ลงกูถ้าลงกูจะเป็นแบบนี้ นี่ คือถ้าคุณจะรอให้แบบเนี้ย ไปเก่าเท่าแบบเนี้ย คุณต้องรอไปอีก70 ปีนะ พระสร้างพร้อมกันแต่อันเนี้ยอยู่ในพระประธาน ในอุโบสถอันนี้รับแจกตั้งแต่ปี74คุณดูดิ